อันนี้เป็นฝั่งแม่น้ำโขงนะครับ ฝั่งนู้นเป็นฝั่งสปปลาว ฝั่งนี้เป็นฝั่ง พระธาตุพนมนะครับ ก็จะมี สินค้าขายนะครับ สินค้าจาก ตลาดเช้าไทยลาวที่พระธาตุพนมนะครับสองฝั่งนะครับก็จะมีสินค้ามาขายต่างๆมากมายนะครับ จะมีทั้งของ ขายมากมายเลยนะครับ สินค้าที่มาขายกัน ตรงนี้จะเป็นตั๊กแตน นี่ตั๊กแตน สดเลยถั่วลิสง ปู เยอะแยะเลยนะครับ ผักบุ้งก็สวยครับ สวยถั่วลิสงมากมาย ครับ เป็นพวกสินค้าเกษตร ตรงนี้จะเป็นสินค้าเกษตร มาขาย ตั๊กแตน หอยต่างๆมากมาย อืม อันนี้ผักอะไรไหมคะนี่
ผักขะแยงจ้ะ
อ๋อ
ไว้ใส่แกงหน่อไม้
อันนี้จะมีผักขะแยงก็ใส่แกงอะไรต่างๆมากมาย ครับมีพริก มีผักปอดที่เห็นนะครับ สินค้ามากมายเลยนะครับ อ่าของ นี่ผัก มากมายเลย ของนู้นยาวไปนู้นนะครับ ตลาดใหญ่มากนะครับ ตลาดสดที่ใหญ่มากทีเดียว ครับ